I need you to trust me. One last time.
แน่คุณพี่ บทคุณพี่จะมาคุณพี่ก็มาแบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงไม่ให้คุณน้องได้รับรู้เลยว่าคุณพี่กำลังจะมานะครับ ถึงแม้เรารู้กันอยู่แล้วว่ายังไงไม่ช้าจากนี้นะครับ เราก็ต้องได้เห็นตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าอีกประมาณ ห้าหก เดือนก็จะฉายแล้วนะครับ แต่ก็เป็นการเก็บข่าวอย่างเงียบงันนะครับ แล้วก็อยู่ดีๆก็โพ่งขึ้นมานะครับ ในเวลาประมาณช่วง สามทุ่มวันนี้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ <laughs> เหมือนเป็นโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ Mission Impossible The Final Reckoning นะครับ ย้ำภาคนี้ใช้ชื่อว่า The Final Reckoning ไม่ใช่ Dead Reckoning Part ทู อีกต่อไปนะครับ ก็ตอนแรกเดิมทีนะครับ นี่จะเป็นบทสรุปการเดินทางของ ไอ เอ็ม เอฟ สายลับนามเลื่องชื่ออย่าง Ethan Hunt นะครับ แต่ตอนนี้แผนการของคนรับบท Ethan Hunt อย่างทอมครูซเหมือนได้ยินแว่วๆมาว่าเฮียแกยังไหวว่ะ หมายถึงว่า เฮ้ย จากนี้กูก็ยังไหวว่ะ กูอยากเล่นต่อว่ะ แต่มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ หรือนี่อาจจะเป็นภาคสุดท้ายของแท้นะครับ เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างของ Mission Impossible The Final Reckoning ไปด้วยกันนะครับ รู้สึกเป็นเช่นไรกับ Official Trailer ตัวแรกนะครับผม ไปดูกัน ตึง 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 ตึง
Our lives are not defined by any one action. Our lives are the sum of our choices.
วิ่งตาลีตาเลือกกันต่อไป โอ้ ย
Everything you are,
วิ่งรัวๆเลยเว้ยตัวอย่างนี้
everything you've done has come to this.
อ่า
When the need for certainty is absolute and the odds are deemed impossible, the mission falls to him.
ลงน้ำจริง ด้วย
Should he choose to accept?
For every life you tried to save,
อุ๊ย ทอมปะเนี่ย ทอมปะเนี่ย ทอมกลับฝั่งแล้ว
you gambled millions more.
กลับฝั่งก็เรียกอะไร จากร้าย เป็นดีนะฮะ
And now the fate of every living soul on Earth is your responsibility.
ตึงตึง
That's the pattern, isn't it?
ฮะวิ่งลอนดอนไปอีก อ่า
You refuse to sacrifice the ones you hold close.
ปฏิเสธที่จะเสียสละ อ่าฮะ มีฉากสวีทด้วย อืม
You've always been on the right side, brother. I have no regrets.
อุ้ย
Neither should you.
ตีนกระต่ายแล้วนั่น หรือเปล่า เฮ้ย
I need you to trust me. One last time.
เฮ้ย อย่าบอกนะ จะปิดจบด้วยการหลอมรวมทุกปริศนาที่เราเคยตั้งคำถามว่า เอ๊ะ มันยังไงวะ นู่นนี่นั่น มีตีนกระต่ายนะฮะ มีดิสลับในภาคแรกนะฮะ ที่พระเอกก็ถือว่าสร้างฉากในตำนานนะฮะ ไต่ลงมานะครับ คือไม่รู้ดิ มันอาจจะมองเป็นเหมือนกับ teaser เนาะ อาจจะเป็นการเหมือนพยายามจะสรุปความอะไรใดๆของภารกิจที่แล้วมาทั้งหมดของอีธานฮันนะฮะ แล้วก็ขมวดเข้าสู่ภารกิจที่อาจจะเรียกว่าเป็นภารกิจสั่งลา ใช้คำคำว่าสั่งลาแบบ unofficial ไปก่อนแล้วกัน ภารกิจสั่งลาที่แบบว่าพระเอกต้องทำในสิ่งที่ใกล้ความตายที่สุดของตัวเองหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างนี้ ใกล้โอกาสตายของตัวเองนะครับ ก็ก็ตีความไปอย่างนั้นได้ครับ เหมือนกับว่ามันพยายามจะสรุปธีมทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมาตลอด Mission Impossible หลายภาคนะครับ เจ็ดแปด ภาคนะครับ จนมากระทั่งภาคนี้นะครับ แต่ก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดจะเกิดทฤษฎีอะเนาะในมุมที่ว่า เอ้ย สุดท้ายแล้วเหมือนกับว่าไอ้พวกตีนกระต่ายไอ้พวกอะไรต่างๆที่เป็นสิ่งของที่เขาเรียกว่าเคยโอ้ยโดนพูดถึงกันอย่างโจ่งครึ่มนะฮะ แล้วก็เอามาเล่นอีกรอบหนึ่งในครั้งนี้นะฮะ และสอดคล้องไปกันกับเนื้อเรื่องที่มันเข้าสู่ขมวด Dead Reckoning อะไรอย่างเงี้ย น่าจะสนุกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคริสโตเฟอร์แมคคอรีเขาคิดไปขั้นนั้นหรือเปล่า หรือแค่อยากจะทำเพื่อเป็นการรวมความระลึกคิดถึง Mission Impossible ที่แล้วมานะครับ แค่นั้นเอง <laughs> ไม่รู้นะฮะ แต่นี่คือตัวอย่างแรก ถ้าคุณเอามาใส่มันก็ต้องมีอะไรหรือเปล่า <laughs> ก็ชวนคาดหวังกันไปนะครับ แต่จะเป็นสมหวังหรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่ดูตัวอย่างนี้ก็แน่นอนครับ ยังคงตอกย้ำถึงความรู้สึกว่านี่ยังเป็นภาพยนตร์ที่น่าดูที่สุดอีกเรื่องหนึ่งของปีหน้านะครับ ที่ผมเฝ้ารอคอยรอจะได้ดูนะครับ เพราะว่าก็พูดตรงๆว่าเราก็เป็นแฟน Mission Impossible มายาวนานเนาะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ จนกระทั่งปีหน้านะครับ ก็ถือว่าใกล้ๆจะ สามสิบ อยู่แล้วนะครับ ก็ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการถ้ามันจะเป็นบทสั่งลา ก็คงจะเป็นบทสั่งลาที่น่าจะสวยงามที่สุด แล้วก็คาดหวังเอาคริสโตเฟอร์แมคคอรีการร่วมงานกันกับทางทอมครูซรวมถึงทีมงานต่างๆนะครับ คงจะขันหัวกะทินะฮะความสนุกต่างๆ มาไว้ในภาคนี้ ซึ่งตัวอย่างนี้ก็ยังคงคอนเซปต์ของการเป็นกึ่งกึ่ง teaser ก็คือไม่บอกเล่า story อะไรมากมายนะครับ แค่หยิบคัดหยิบคัดหยิบคัดชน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 กันนะฮะ แล้วก็สรุปสุดท้ายแล้วพระเอกพี่อีธานของเราก็ต้องลงไปใต้น้ำนะฮะ ธารน้ำแข็งนะฮะ เพื่อที่จะไปเคลียร์ปริศนาสุดท้ายของ Dead Reckoning นั่นแหละนะครับ มันจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวรอไปชมกันกับ The Final Reckoning ปีหน้านะครับ พฤษภาคม สองพั พันยี่สิบห้า นะครับ และนี่ก็คือ Nerd React กับ Nerdda สวัสดีครับ